ที พี กันไป หกร้อย จุดครับทุกคนครับ ในออเดอร์นี้ผมบวกไปที่ หกร้อย เหรียญนะครับ จากการกด หนึ่งหลอตนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยวิ่งไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อย จุดแต่เช้าเลย นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศในกลุ่มนะครับ ฟ้ากันรัวๆตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะที่ให้สัญญาณไป ทีนี้ในออเดอร์นี้ผมมีวิธีคิดและมีวิธีการหรือมีเทคนิคในการเข้าออเดอร์ยังไงบ้าง เดี๋ยวลองฟังครับ คลิปนี้แพงมากนะครับสำหรับใครที่ฟังเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอีบุ๊กนะครับที่แจกด้วยนะครับ ซึ่งสามารถแอดบ้านเขียวผมมาได้นะครับเพื่อรับอีบุ๊กอ่ะคลิปนี้แพงมากครับ ใครที่ตั้งใจฟังขอให้ได้ขอให้โดนนะครับอวยพรให้ก่อนเลยว่าขอให้เทรดไม้ไหนขอให้ไป ที พี มาดูหลักการในการเข้าออเดอร์นี้ที่ทำให้ผมบวก หกร้อย เหรียญแล้วก็เพื่อนๆฟ้าทั้งกลุ่มกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเปิดไว้ที่กราฟเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับถามว่าผมวิเคราะห์ยังไงบ้างนะครับ ผมเริ่มเปิดไปที่ใน time frame ใหญ่นะครับ ใน time frame เอช วัน ในชุดชุดนี้ครับ ผมเนี่ยเริ่มเห็น trend line อะไรบางอย่างที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมเนี่ยได้เริ่มตี trend line นะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ลากยาวมาอย่างนี้นะ นี่ครับ ลากยาวมาชุดชุดนี้ปึ๊บ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ มีการหลุดเทรนเรียบร้อย หากเราสังเกตต่อนะครับ หากเราสังเกตต่อปึ๊บ ในชุดชุดนี้ครับ ถ้าผมลากมาที่ใน time frame เอ็ม ห้า นะ นี่ครับ ซูมเข้ามาที่ time frame เอ็ม ห้า เราจะเห็นได้ว่ามีการวิ่งและมีการหลุดโครงสร้างเรียบร้อยครับ คำว่าหลุดโครงสร้างคือตรงไหนคือตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมลากมาตรงนี้ครับ มีการหลุดโครงสร้างครับ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนที่มีการทำลายโครงสร้าง และมีการทำลายโครงสร้างถึงสองรอบครับ ก็คือชุดชุดนี้อีกชุดหนึ่ง นี่ครับ ในลักษณะนี้ครับ หลังจากมีการหลุดโครงสร้างมาแบบนี้ และมีการหลุด trend line มาแบบนี้ ภาษาในทาง เอส เอ็ม ซี ครับ เขาเรียกว่า ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ นั่นก็คือคำว่า CHoCH นั่นเอง Change of Character หลังจากมีการ Change of Character ในชุดชุดนี้แล้ว ผมเริ่มมั่นใจครับว่ากราฟอาจจะมีการเปลี่ยนเทรน หากเราสังเกตกันดีๆครับ ในชุดชุดนี้ครับ เราลากกันมานะ มีการวิ่งกลับมาและมีการ pull back ลักษณะนี้ครับ การ pull back คืออะไร การ pull back คือการที่เขาเนี่ยวิ่งกลับมานะครับ เพื่อ test โซนเดิมที่เขาจากมา ลักษณะการ pull back หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกชุดชุดนี้ว่าการ retest ครับ นี่ครับ pull back นะครับ หรือการ retest นะครับ retest นี่เลย เดี๋ยวใส่ slash ตรงนี้ นี่ หลังจากนั้นครับ พอมีการ pull back หรือการ retest เนี่ย ลักษณะของกราฟตามกฎของ Dow Theory จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ กราฟมีการวิ่งไปเรื่อยๆ หากมีการไหลลงมานะครับ จะมีการดึงราคากลับไปเพื่อ test โซนเดิมเสมอแล้วก็ค่อยลงอย่างนี้นะครับ แปลว่าในชุดชุดนี้เข้าโครงสร้างในการ confirm เรียบร้อย มีการ pull back ผมเริ่มมั่นใจว่าตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับ ผมเนี่ยได้ซูมเข้าไปต่อครับ ผมได้ตี trend line ชุดชุดนี้ลงมา นี่ครับ ขอวางเส้นนี้เป็นเส้นทึบครับ ผมเขียนตรงนี้ว่า downtrend เนาะ downtrend นี่ครับ พอเป็นตรงนี้เป็น downtrend นะครับ ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่า เฮ้ย ชุดชุดนี้คือจุดสัมผัสจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็สัมผัสจากจุด pullback ด้วย ชุดนี้สัมผัสจุดที่สอง และชุดนี้ครับสัมผัสจุดที่สาม นอกจากนั้นครับ ผมยังแบบเฮ้ย ตรงเนี้ยยังเล่นไม่ได้หรอก มีอะไรที่เรายังต้องพิจารณาเพิ่ม ผมลองตีกรอบกรอบนี้ครับ นี่นะครับ หากเพื่อนๆสังเกตนะครับ เพื่อนๆเห็นกรอบกรอบนี้ว่า จะมีการวิ่งที่เป็นลักษณะ drop base drop base แล้วก็ drop ลักษณะนี้อยู่ในหลักการที่มีชื่อว่า demand and supply นะครับ demand and supply ผมลากตรงนี้มาครับ ชุดนี้ครับ ภาษาใน demand supply เราจะเรียกมันว่า supply zone ครับ นี่ครับ นี่คือ supply zone ไหลมาถึงตรงนี้ครับ ลักษณะนี้ครับ ผมเรียกกันว่า demand zone ดูนะครับ โอ้โห demand zone และตรงนี้ครับ ไหลลงมาถึงตรงนี้ครับ ปึ๊บนะครับ กราฟได้ชนแนวรับเรียบร้อย แปลว่าอะไรครับ ในลักษณะนี้ผมเห็นตรงนี้ครับว่าเป็นโซน demand เหมือนกันครับ นี่ครับ พอกราฟเนี่ยวิ่งนะครับมาหนึ่งเลย มีการสัมผัส trend line สองบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลง สาม มีการสัมผัส supply zone ผมยังไม่ได้เข้าออเดอร์ครับ ผมพิจารณาต่อโดยการที่ป้องกันการ bias ตัวเอง โดยการใช้เครื่องมือครับ ผมเปิดเครื่องมือตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า ที ที เอส เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่เอาไว้เทรดทองคำเวลาเป็นเทรนด์และเทรดคู่สกุลเงินได้ด้วย ในจังหวะที่กราฟเป็นเทรนด์ครับวิธีการใช้ ที ที เอส ง่ายมาก หากกราฟเนี่ยวิ่งลงมานะครับ เกาะเส้นเนี่ยที่เป็นเส้น trend tunnel แบบนี้นะครับ ที่เป็นคลองตลิ่ง หรือว่าบางคนเรียกว่างูเหลือมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการวิ่งสัมผัสโซนงูเหลือม โซนตลิ่งโซนคลองตรงนี้ มีคำว่า long แบบนี้กด buy ครับกราฟขึ้น กด buy กราฟขึ้นครับ กด buy กราฟขึ้น แต่ในชุดชุดนี้ครับ สังเกตครับ กราฟมาเกิดคำว่า short อยู่ที่ริมตลิ่งตรงนี้ครับ แปลว่าสัญญาณ short แบบนี้บ่งบอกว่ามีโอกาสที่กราฟจะลงได้ และตอนนี้ก็ลงลึกมาถึงพันจุดเลยครับ ยังไม่พอครับ ผมใช้ indicator ตัวนี้ในการเทรดเป็นเทรนแล้ว ผมต้องการหาจุดกลับตัวที่มีสวิงที่มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับตัวจริงๆ ผมใช้เครื่องมือที่มีว่าชื่อว่า จี เอส ครับ สังเกต จี เอส ครับ เขาจะเป็นกรอบแบบนี้ ใช้ได้ดีในจังหวะที่ทองคำเป็น sideway ครับ หากทะลุออกกรอบนะครับ ขึ้นสัญญาณ buy กด buy ตามนะครับ ทะลุออกกรอบกด buy ตาม ทะลุออกกรอบสัญญาณ sell กด sell ตาม เล่นเรียบง่ายมาก ในจังหวะนี้ จี เอส ครับ วิ่งมาชน supply zone และเกิดสัญญาณคำว่า sell ครับ วิธีการง่ายมากผมก็แค่กด sell ตามนั้นครับ และตรงนี้ครับ มันถูก confirm ทั้ง จี เอส เอส และ ที ที เอส เห็นไหมครับ มีทั้งคำว่า short และทั้งคำว่า sell ในลักษณะนี้วิ่งมานะครับ อยู่ใกล้ๆกรอบและวิ่งมาชนโซนตลิ่งนะครับโซนโซน trend tunnel แบบนี้ มีทั้ง short นะครับ และก็มีทั้ง short มีทั้ง sell ด้วย แบบนี้ผมไม่ลังเลสงสัยครับ ผมก็เลยกดออเดอร์นี้ไปนะครับทำให้ในออเดอร์นี้นะครับ บวกมาที่ หกร้อย จุดนะครับ แต่เสียดายลงมาลึกเป็นพันจุดเลยนะครับ แต่เราได้ หกร้อย จุด หกร้อย เหรียญเมื่อกี้ ก็สวยมากพอแล้ว พร้อมกับในกลุ่มครับที่ผมเนี่ยให้สัญญาณตรงนี้ไปนะเนี่ยครับ แล้วก็ทีมโค้ชเนี่ยในกลุ่มก็ให้สัญญาณไปว่า sell นะครับตั้งแต่หกโมงเช้า แล้วก็มีตัวเลขที่ชัดเจนครับว่า sell สามสิบเจ็ด นะครับ เอส แอล สี่สอง ที พี หนึ่ง สามสอง ที พี สอง สองเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นใครกดพิมพ์ แปดเก้าแปดเก้า มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานเกินใจครับ อีกประมาณสัก โอ้โห ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้ เริ่มส่งพอร์ตฟ้ากันมาแบบนี้ ส่งสีฟ้ากันมาแบบนี้ครับ สีฟ้าแบบนี้ครับ ฟ้าอย่างนี้ครับ ฟ้าอย่างนี้นะครับ และหัวใจฟ้ารัวๆแบบนี้ทั้งกลุ่มครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากจะติดตั้งเครื่องมือ สอง เครื่องมือนี้นะครับ วิธีการง่ายๆครับ สามารถ add นะครับ บ้านเขียว ไลน์ โอ เอ ผมมาได้ สแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างมุมขวานะครับ แล้วก็ทักเข้ามาได้บอกว่าสนใจติดตั้งเครื่องมือ Full Package ทั้ง สอง เครื่องมือนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม Community แบบนี้ อยากจะได้ Signal เป็นกลุ่ม Master Signal มีแผนการเทรดให้นะครับ มีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนแบบนี้ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างมุมขวานะครับ และทักเข้ามาได้นะครับ บอกว่าสนใจเข้ากลุ่ม หรือสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ สามารถ add นะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ ไลน์ โอ เอ ผมได้นะครับ พิมพ์ แอดข้างหน้านะครับ ตามด้วยคำว่า P O K I N N O V E S T นะครับ หรือว่า Pok Innovest นะครับ ตามบนหน้าจอได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วเราเจอกันนะครับใน community มาใช้เครื่องมือดีๆแบบนี้ และทำกำไรฟ้าฉ่ำแบบนี้ไปด้วยกันครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้แพงมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ